โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เกย์ทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน Superbox นะ อืม อ่านชื่อไม่ครบ อืม อ่านไม่ออก <laughs> เออนะครับ อืม ถ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียง YouTube ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ปิดไม่ทัน นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะมาสอนหาตัวนี้เนาะ เดี๋ยวไปกันเลย โอเคนะครับ แล้วเราก็ต้องมาเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนนี้เดี๋ยวก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมาเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาในแบบนี้แล้ว จะเลือกอะไรก็ได้นะ แต่ผมว่าจะเลือกแผนที่เก่านะครับ ก็กดไป ยาวๆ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 ว้า อะไรวะ เออ จะเลือกตัวก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมจะใช้ตัวนี้เนาะอืม ใช้ตัวนี้ละ ผมชอบดี ใช้ง่าย แล้วก็เลือก โหมดป้องกันล้อมปกตินะครับ อืมกดเข้าไป พูดมากกว่า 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 ฆาตกรรมไก่ย่าง แล้วเราก็ฆ่าพวกนี้ไปเลยนะครับ ขอเล่นมุมมองที่หนึ่งอ่ะท่านผู้ชม ใช่ไหมเออ ใช่ละ อุ้ยกดไม่ติดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดไม่ติดเฮ้ย อันนี้ไงมาแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ ใช้นิ้วชี้เล่นเดียวไม่ได้จริงๆเลย กลัวมันจะไปบังไมค์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีเสียงเบาหรืออะไรก็ ว่าแบบเสียงผมมันแปลกๆก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่รู้จะเล่นอีกท่าไหนไงเครื่องอะ กลัวมือมันจะไปบังไมค์ แล้วก็ฆ่าไป ฆ่าไปให้หมดเลยนะครับ จนจบอ่ะ อืม แล้วก็ไปดูในแบบ Superbox ได้เลย โอเค นะครับ อือฮึ ยิงไปเรื่อยๆ แล้วผมจะไม่ speed คลิปด้วยนะ ก็ดูกันเอาเองนะครับ ไม่ speed คลิปด้วย มูฮ่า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  อุ้ย อะไรวะเนี่ย ไป ก็ถ้าถ้าเล่นกระตุกหน่อยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่า กดไม่ติด <laughs> เพราะว่าผมเอาน้ำลายไปเช็ดหน้าจอนั่นเอง เออ ผม ผม ผมน่ารักมาก น้ำลายไปเช็ดหน้าจอน่ารักน่าดู อืม กดสิ อีกกดไม่ติด อ๋อ นี่ไง อืม ตาย เอา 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 ไม่นะ ต่อไปอยากให้สอนหาอะไรใน Superbox ก็ บอกมาได้เลยนะครับ อุ้ย โอ้ย กดไม่ติดเลย อืม ยิง ยิงยิง กระทืบ เออ โอเค กลับเป็นเหมือนเดิมโอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้าง แลกแลกแลก แลก แลก อืมยิงยิงไป พอไอ้นี่มันตายแล้วก็น่าน่าจะจบเกมแล้วก็คุณก็ได้เลยนะครับ คลิปนี้จะจะไวหรือจะช้าวะ <laughs> ขออภัยนะคำหยาบด้วยนะบางคำอาจจะมีคำหยาบนะครับ No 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 please no no please no no please เกมจบแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Super Block กันได้เลยนะครับว่ามันเข้าหรือยังมา โอเคก็มานะครับมาอยู่ในหน้าเลือกตัวก็เลื่อนลงไปเลื่อนลงไปแล้วก็ กดเข้าไปเปิดล็อกเลย โอ้ มาแล้ว อันนี้นะครับส่วน skill เนี่ย ผมไม่รีวิวนะ ไปเล่นเอาเองนะครับท่านผู้ชมโอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายใครไม่กดไลค์ไปเกย์จบ